สวัสดีค่ะ ส่งงานเทรลเลอร์ลากจูง1คันนะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกแมคโคร3ตันนะคะ ตัวเล็กๆสเปคลูกค้าหลายๆท่านเลยคันนี้ ตัวนี้ใช้งานกันบ่อยมากเลยนะคะ เทรลเลอร์ลากจูง แบบนี้นะคะ ขนาดบรรทุกแมคโคร3ตัน 3ตันครึ่งนะคะ สเปคหน้ากว้าง1.90 เมตรยาว3เมตร50ตัวเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เข้าซอกเข้าซอยได้ง่ายเลย สเปคที่ใช้งานนะคะ เฉพาะพื้นที่ด้านในตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มีท้ายลาดแล้วก็บันไดด้านท้ายขึ้นแบบนี้นะคะ เดินขึ้นเดินลงสะดวกนะคะ บันไดของเราใหญ่นะคะ นี่นะคะ เดินขึ้นลงสะดวกแน่นอนนี่นะคะ ไม่ต้องกลัวตกกลัวพลาด ชุดไฟมีให้ครบนะคะ ดุมล้อรถกระบะ2คัน4ล้อแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สีน้ำเงินสวยมากเลยคันนี้ โอเค คันนี้ไปจะส่งลูกค้านะคะ ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ <coughs> เรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทุกพื้นที่นะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้เลย หน้าร้านของเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทุกจังหวัดเลย ลูกค้าติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ขึ้นลงได้ง่ายได้สะดวกเดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ เวลาวิ่งไปใช้งานนะคะ ระยะทางไกลๆนะคะ ตีตัวนี้เลยพร้อมเลยครบเลย โอเคค่ะ ตัวรถนะคะวิ่งใช้งานนิ่งไม่ต้องกลัวส่ายเลยนะคะ เลี้ยวหักมุมหักศอกได้เลย เทรลเลอร์ของเราไม่มีติดคอลากนะคะ ตรงคอลากตรงนี้สามารถเลี้ยวหักมุมหักศอกได้สุดเลยนะคะ ลูกค้าลองไปไล่ดูคลิปได้เลย จะมีให้ชมนะคะ เวลาเลี้ยวเวลา หักมุมนี้นะคะ เข้าซอกเข้าซอยจะเลี้ยวเข้าได้ง่ายเลย โอเค จะส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ขึ้นขนาดขึ้นแมคโครนะคะ โคมัสุนะคะ ตัวนี้ 2.5 นะคะ นี่นะคะ สเปคหน้ากว้าง 1.90 เมตรยาว3เมตร50นะคะ จะส่งให้ลูกค้าจังหวัดชัยนาทนะคะ ถึงแล้วรับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ มีตัวกันชนลาก1อันนะคะ ตัวกันชนลากตัวรถ1อันนะคะ โอเค